สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Boon News กับดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนาโชติพร้อมกับทีมข่าว Boon News ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดอยู่นะคะ ทุกท่านยังสามารถติดตามรับชมได้ที่ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี ค่ะ เก้าแปดสาม แปดศูนย์หนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งเก้าเก้า และ Passcode ศูนย์เจ็ดสอง ค่ะ และยังสามารถดูทบทวนใน YouTube นะคะที่ช่องข่าว Boon News ได้ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก่อนที่ทุกท่านค่ะจะได้รับชมข่าวงานบุญที่น่าสนใจนะคะดิฉันมีธรรมะรวมถึงโอวาทและข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านกันค่ะ เริ่มต้นกันนะคะที่คำสอนของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงค่ะ กับบทที่ว่า อะไรที่ไม่ดีอย่าไปทำ อย่าไปคิดว่าทำผิดเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไร ไม่มีใครรู้ แต่ตัวเราเห็น พอตายไปเรารู้กันว่าที่เราทำผิดไว้ แก้ไขไม่ได้เสียแล้ว เพราะตายไปเป็นกายละเอียดไม่สามารถแก้ไขได้ ต้องเป็นกายมนุษย์หยาบ กายมนุษย์หยาบนี้เท่านั้นจึงจะแก้ไขตัวเองได้ แก้ไขในขณะที่มีชีวิตอยู่ เพราะโลกมนุษย์เป็นแหล่งกลางที่เราจะสร้างความดี ความชั่วเอาติดตัวไป คำสอนที่คุณยายอาจารย์ท่านได้ให้ไว้นะคะ ในเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะ และมาเริ่มกันนะคะที่ข่าวแรกค่ะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางนะคะ ได้จัดพิธีทอดกฐินตามพุทธประเพณี เพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปี ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง สร้างบุญ สิบ อย่าง ถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี สร้างบุญ สิบ อย่าง เฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปี ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง โดยในปีนี้ คุณพนมชัย คุณนิตยา คุณมณีการ กาญจนสุภักดิ์ เป็นประธานทอดกฐิน ได้อัญเชิญผ้ากระผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติของผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ และภายในงานนะคะยังได้รับความเมตตาจากพระมหาธนาวิทย์ธนวิชโช ปริญญาธรรมเก้าประโยค ประธานโซนเหนือหนึ่งเป็นประธานสงฆ์นำทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยและนั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่ท่านประธานกฐินจะได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินและน้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์เพื่อทำการพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐินค่ะ จากนั้นเป็นการทำบุญสิบอย่างนะคะมีดังนี้ค่ะ บุญแรกนะคะเป็นบุญสร้างอาคารพระมงคลเทพมุนีพระผู้ปราบมารที่พักสงฆ์ประจำและที่มาจากทิศทั้งสี่ สอง บุญปรับปรุงหอฉัน โรงครัวและโรงอาหาร สาม บุญระบบไฟฟ้าและโซลาร์เซลล์ สี่ บุญน้ำดื่มน้ำใช้ ห้า บุญสระมงคลเศรษฐีทะเลบุญ หก บุญน้ำตกทานธรรม เจ็ด บุญน้ำพุมั่งคั่ง แปด บุญถนนธรรมวิถี เก้า บุญศูนย์เรียนรู้ชุมชน และ สิบ บุญจัดภูมิทัศน์ให้ร่มรื่นสวยงามค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะในการสร้างบุญสิบอย่าง เพื่อให้การสร้างบุญทุกอย่างให้เสร็จสมบูรณ์ พร้อมใช้งานเป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมศีลธรรม สร้างพระสร้างคนดี นอกจากนั้นคณะเจ้าภาพทุกท่านนะคะยังได้ร่วมลงเสาเอกอาคารพระมงคลเทพมุนี พระผู้ปราบมารที่พักสงฆ์ประจำและที่มาจากทิศทั้งสี่ค่ะ ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาค่ะ โดยที่คณะเจ้าภาพนะคะก็ยังคงยืนหยัดประกอบศาสนพิธีจนสำเร็จค่ะ ซึ่งนำมาซึ่งความปลื้มปิติใจนะคะให้กับทุกท่านเลยค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับคณะประธานนะคะคณะเจ้าภาพรวมถึงคณะกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางด้วยนะคะ สาธุค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะภายในงานค่ะที่แม้จะฝนตกโปรยปลายนะคะแต่ว่าเจ้าภาพทุกท่านค่ะก็ยังยืนหยัดนะคะเพื่องานกฐินครั้งนี้ค่ะให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ค่ะและเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดระยองค่ะบ้านช่องลมนั่นเองนะคะก็ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีเป็นปีที่เก้าสร้างทุกสิ่งเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดระยอง บ้านช่องลม ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ได้ทอดกฐินสามัคคีปีที่เก้า สร้างทุกสิ่งเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา โดยพิธีในภาคเช้า ได้รับความเมตตาจากพระบุตรอภิวุฒโธ ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดระยองบ้านช่องลม เป็นประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร พิธีกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝน และพิธีถวายยารักษาโรค ส่วนภาคบ่ายนะคะ เป็นพิธีทอดกฐินสามัคคีปีที่เก้า สร้างทุกสิ่งเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสุราชชาติชัญโย เจ้าคณะตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดมงคลพุการาม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ โดยพิธีกรรมนะคะ เริ่มต้นด้วยคณะประธานกฐิน รวมทั้งสาธุชนผู้มีบุญ ได้อัญเชิญ ริ้วขบวนมหาเศรษฐีคู่บุญพระพุทธศาสนา เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี นำโดยประธานใหญ่ได้แก่ คุณเพิ่มศักดิ์ ชีวาวัฒนานนท์ ทันตแพทย์ไพโรจน์ ตันติเวชวุฒิกุล คุณสุทัศน์นันชัย และคุณชัยสิทธิ์ สิริโพค่ะ ส่วนประธานรองคณะที่หนึ่งนะคะ ได้แก่ คุณอรัญญาชีวาวัฒนานนท์ คณะที่สอง ดอกเตอร์จารุณี ตันติเวชวุฒิกุล คณะที่สาม คุณเบญจวรรณนันชัย คณะที่สี่ คุณสมลักษณ์วงไทย และคุณชำนาญประวรรณา คณะที่ห้า คุณนาถนภาแสนสิริ และคุณสวรรยารัศมีงามตา ส่วนคณะที่หก คุณพ่อฉลาด คุณแม่สำเนา และคุณเอกชัยจีนครค่ะ จากนั้นนะคะ ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำปฏิบัติธรรม ก่อนที่ท่านประธานกฐิน ได้นำกล่าวผ้ากล่าวคำถวายผ้ากฐินค่ะ พร้อมทั้งน้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ และในโอกาสนี้นะคะ ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวให้โอวาท เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี พร้อมทั้งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ พระนิยม พลสักโก ผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวพเดียงสงฆ์ พระบุตรอภิวุฒโธ ผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวอัปโลกกฐิน ซึ่งพระภิกษุที่ได้รับผ้ากฐินในปีนี้นะคะ ได้แก่ พระสุรชัย สุรชโย พรรษาห้า ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญ ทุกท่านต่างปลาบปลื้มปิติในบุญเป็นอย่างยิ่งที่ได้สั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ และในวันนี้นะคะ Boon News ก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะประธานกฐิน ซึ่งได้กล่าวถึงความประทับใจที่ได้เป็นประธานกฐินในปีนี้ค่ะ เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
วันที่ มาเห็นครั้งแรกนะครับ ไม่มีอะไรเลย นะครับวันนี้ถ้าเรามาดูนะครับก็ภูมิใจนะครับ ก็เพิ่งคุยกับ พรรคพวกไป เร็วๆนี้เองนะครับ ว่าศูนย์เนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับเวลาระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับเราพัฒนากัน มากเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ที่เห็นอยู่ทางขวามือผมทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็คือผู้ที่ให้การสนับสนุน สถานที่นี้ขึ้นมานะครับ
ตั้งแต่เริ่มเข้าวัดมาสร้างบุญสร้างบารมีมากับหลวงพ่อนะครับ บุญนี้เป็นบุญที่สองนะครับที่ผมนึกแล้วผมร้องไห้ปลื้มปิตินะบุญแรกคืออาคารสร้างอาคารภาวนาหกสิบปี อันนั้นเป็นบุญแรกนะครับที่นึกถึงที่ไรแล้วน้ำตาไหลทุกครั้ง และครั้งนี้เป็นบุญที่สองนะครับที่ก่อนละตาลาโลกผมจำบุญนี้ได้แน่นอนครับ นะครับนึกถึงที่ไรปลื้มทุกครั้งเลยครับ
ค่ะและเราไปต่อกันนะคะที่ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาสก็ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบของ New Normal ค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาสได้จัดงานพิธีทอดกฐินสามัคคีในรูปแบบ New Normal ตามนโยบายของทางจังหวัดนราธิวาสโดยในช่วงเช้านะคะเป็นพิธีสมโภชผ้ากฐินสามัคคี โดยได้รับความเมตตาจาก พระมหาสมชาย วิริยวโร เจ้าคณะอำเภอยี่งอบาเจาะ เจ้าอาวาสวัดทุ่งคา พระประหลัดทศพลขันติทโร เจ้าคณะตำบลยี่งอบาเจาะ เจ้าอาวาสวัดโคกเคียน และคณะสงฆ์จากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นค่ะซึ่งท่านได้เมตตามาสวดเจริญพระพุทธมนต์ฉลองผ้ากฐินเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนในช่วงบ่ายค่ะเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างอาคาร หนึ่งร้อยเก้า ปี มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง โดยได้รับความเมตตาจากพระสมุสุชยา มุนิเศรษโถ ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดนราธิวาส เลขานุการเจ้าคณะอำเภอยี่งอบาเจาะและคณะสงฆ์จากศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญในพิธีทอดกฐินสามัคคีค่ะ ส่วนท่านประธานกฐินสามัคคีในปีนี้คือ กัลยาณมิตรเพ็ญศรีสมานสุขและกัลยาณมิตรนุ้ยทองจินดา สำหรับการจัดงานบุญทอดกฐินในปีนี้นะคะเพื่อสร้างอาคาร หนึ่งร้อยเก้า ปี มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงซึ่งทุกท่านที่ได้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ถือเป็นผู้มีบุญที่เป็นบุคคลยุคบุกเบิกและสนับสนุนงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้มาโดยตลอดค่ะ โดยในปีนี้นะคะ ทางศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาสได้จัดงานบุญแบบ New Normal ได้มีการจัดพิธีแบบออนไลน์ถ่ายทอดสดผ่านโปรแกรม Zoom และ Facebook ค่ะ และจำกัดผู้มาร่วมพิธีในงานนะคะ แม้ว่าจะอยู่ในช่วงที่มีโรคระบาด ก็ยังสามารถจัดงานบุญทอดกฐินได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ค่ะ ค่ะ และเราไปต่อกันนะคะที่พระภิกษุพระภิกษุสงฆ์ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ท่านได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ขณะนี้นะคะสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนับเป็นอีกหนึ่งอำเภอค่ะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา อนุสรณ์สถานบ้านเกิดพระมงคลเทพมุนีจังหวัดสุพรรณบุรีโลตัสแลนด์ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีโดยการสนับสนุนช่วยเหลือจากวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายรวมถึงคณะกัลยาณมิตรผู้มีจิตศรัทธาที่ได้ร่วมสนับสนุนสมทบสิ่งของที่ได้นำถุงยังชีพนะคะไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่บ้านต้นตาลหมู่หนึ่งอำเภอสองพี่น้อง ตำบลสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ โดยมีนายยุทธนาผิวเกลี้ยงสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านต้นตาลและนางสมศรีผู้ช่วยกำนันรวมถึงพันตำรวจเอกสมเดชจินดาอินเป็นผู้ประสานงานและได้รับความอนุเคราะห์ในการนำเรือยนต์มาช่วยในการขนส่งและรำเลียงถุงยังชีพลงพื้นที่ด้วยค่ะซึ่งจะเห็นได้นะคะว่าระดับน้ำในขณะนี้ยังคงท่วมสูง บ้านเรือนหลายหลังท่วมสูงเกือบถึงชั้นสองของบ้านค่ะซึ่งชาวบ้านนะคะต้องขนของขึ้นที่สูงสร้างความลำบากให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากค่ะซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นอยู่การประกอบอาชีพพืชผักสวนครัวไร่นาการเกษตรก็เสียหายไปนะคะการใช้ชีวิตประจำวันก็ต้องใช้เรือเป็นยานพาหนะในการเดินทางเข้าออกเป็นทางหลักค่ะเมื่อทางทีมงานได้ลงไปในพื้นที่นะคะเพื่อนำถุงยังชีพไปมอบให้ค่ะทุกท่านก็ต่างรู้สึกซาบซึ้งใจและดีใจอย่างยิ่งที่ได้รับของจากพระภิกษุก็ยิ่งทำให้ชาวบ้านนะคะปลื้มใจที่ท่านเมตตามามอบของให้ถึงที่บ้านค่ะ ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับตัวแทนนะคะของคณะพระภิกษุสงฆ์ทุกท่านนะคะรวมถึง พี่ๆน้องๆนะคะที่ได้ไปช่วยเหลือลงพื้นที่ช่วยชาวสุพรรณบุรีในครั้งนี้ด้วยนะคะ สาธุค่ะ และขออนุโมทนาบุญนะคะกับคณะกัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะที่ได้ส่งปัจจัยค่ะรวมถึงสิ่งของต่างๆเพื่อนำมาบรรจุลงถุงยังชีพนะคะเป็นทานน้ำใจที่ส่งไปยังพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมค่ะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะสาธุค่ะ ค่ะเราไปต่อกันนะคะที่ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ค่ะท่านก็ได้มอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีพร้อมเทศให้ข้อคิดข้อธรรมเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามพร้อมคณะสงฆ์พระเถรานุเถระเมตตาลงพื้นที่เพื่อมอบชุดเครื่องบริโภคนะคะเป็นถุงยังชีพค่ะและเติมกำลังใจให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยมีนางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีพร้อมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับและร่วมลงพื้นที่ให้กำลังใจประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมณบริเวณชุมชนวังแดงค่ะ จากนั้นนะคะในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ได้มอบหมายให้พระมงคลวชิรากรเลขานุการคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์มหาเถรสมาคมพร้อมทั้งคณะสงฆ์พระเถรานุเถระและนายอินทพรจันเอี่ยมมอบถุงยังชีพโดยนำถุงยังชีพจำนวนสองร้อยชุด มอบให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีณศูนย์พักพิงชั่วคราวประสบอุทกภัยสวนสาธารณะห้วยม่วงอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพร้อมทั้งท่านยังได้เทศให้ข้อคิดข้อธรรมเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยค่ะ และในช่วงนี้ค่ะเราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวบุญที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะไปรับชมภาพที่สวยงามที่สุดไปพร้อมๆกันนะคะโดยเริ่มต้นค่ะที่วัดพระธรรมกายฮ่องกงได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะ ที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดงานบุญพิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้า พระครูภาวนาสุทธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจอร์เจียท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ออนไลน์ ถ่ายทอดผ่านระบบซูม พร้อมกันจากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสิทธิชัย กัลยาณมิตรภัทรา กัลยาณมิตรวิน เมฆพงษาธร เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ ส่วนพิธีถวายกองบุญเผยแผ่วิชาธรรมกาย โดยมีกัลยาณมิตรอรรถพล กัลยาณมิตรวัฒนา กัลยาณมิตรสหรัฐ กัลยาณมิตรวัสมนสุขเสริม เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ พิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรสุนันท์กัลยาณมิตรสมบัติ กัลยาณมิตรปัญญาวี กัลยาณมิตรเจเรมี่ กัลยาณมิตรจัสมิน กัลยาณมิตรเจมคาน เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ จากนั้นนะคะท่านประธานทุกคณะก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรม และรับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนภาคบ่ายนะคะ คณะประธานกฐินก็ได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรกฐินสู่ศูนย์กลางพิธี ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจา ใจให้ผ่องใสนะคะ เมื่อถึงเวลาสว่างค่ะ กัลยาณมิตรแซม สมมโน กัลยาณมิตรไกรเพชร บุตรทิจักร กัลยาณมิตรวันเพ็ญ ช่างโทรเลข ท่านประธานกฐินก็ได้นำกล่าวคำถวายกฐิน โดยมีพระครูภาวนาสุทธิวิเทศ เป็นองค์รับผ้ากฐิน วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายค่ายานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรสงัด กัลยาณมิตรละออง กัลยาณมิตรพิมพ์หทัย ไตรลังคะ กัลยาณมิตรรัชนีโนเลส เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ พิธีถวายไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรบุญเลี้ยง กัลยาณมิตรจันทนอมพงปรีชา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้นะคะ คณะประธานก็ได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์และรับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ค่ะ เพื่อที่จะได้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ค่ะและเรายังไปร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยใจใสๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ค่ะเป็นเทศกาลทอดกฐินจริงๆนะคะเราเราไปต่อกันที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะที่วัดพระธรรมกายโอซาก้านะคะท่านได้เดินทางไปเป็นเนื้อนาบุญแก่คณะกัลยาณมิตรที่จังหวัดวากายาม่าพร้อมทั้งจัดพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ คณะพระภิกษุสงฆ์จากวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นได้รับกิจนิมนต์จากกัลยาณมิตรสาวิตรียามาโมโตะและคณะกัลยาณมิตรจากชาวจังหวัดวากายาม่าเพื่อเดินทางไปเป็นเนื้อนาบุญในงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับกัลยาณมิตรสาวนีพิมพ์ประเสริฐผู้วายชน โดยเมื่อคณะสงฆ์ได้เดินทางไปถึงร้านเฟนจังหวัดวากายาม่าก็ได้รับการปฏิสันถานจากญาติโยมทุกท่านจึงได้มีพิธีตักบาตรในตอนเช้าค่ะโดยญาติโยมได้เตรียมภัตตาหารมาแต่บ้านและร่วมกันตักบาตรคณะสงฆ์ทั้งสี่รูปเป็นบุญใหญ่ในตอนเช้า ต่อมาเป็นพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศให้กับกัลยาณมิตรสาวนีพิมพ์ประเสริฐโดยเจ้าภาพได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยและจุดธูปหน้าอัฐิของผู้วายชน จากนั้นพระมหากิติฤกษ์อิทธิยาโนท่านประธานสงฆ์ได้ให้ศีลห้าและนำคณะสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายมัตตกะภัตตาหาร ส่วนญาติโยมทุกท่านนะคะก็ได้ร่วมการประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์และรับพรพระค่ะจากนั้นทุกท่านก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะและในช่วงสุดท้ายนี้นะคะเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจค่ะเราไปติดตามข่าวแรกกันเลยค่ะ ค่ะขอเชิญเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านนะคะที่มีความประสงค์จะร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งของจำเป็นเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในหลายจังหวัดนะคะโดยสามารถนำมาร่วมสมทบได้ทุกวันค่ะตามช่องทางที่ท่านสะดวกณศาลามหาทานบารมีโรงครัวเจ็ดสิบเอ็ดปีวัดพระธรรมกายค่ะ ยี่สิบสามทับสอง หมู่เจ็ด ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี รหัสไปรษณีย์นะคะ หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ ค่ะ หรือสามารถร่วมบุญเป็นปัจจัยนะคะ ผ่านทางธนาคารกรุงไทยค่ะ ได้ที่บัญชีวัดพระธรรมกาย หนึ่งห้าสอง ขีดหนึ่ง ขีดสองศูนย์สองศูนย์แปด ขีดเจ็ด ค่ะ หรือสามารถทำบุญง่ายๆเพียงปลายนิ้วนะคะ ที่ Donate ออนไลน์ค่ะ ไปที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช โดเนท ดอท ดี เค ซี ดอท โอ อาร์ จี นั่นเองค่ะ ค่ะและตอนช่วงนี้นะคะช่วงสุดท้ายค่ะขอประชาสัมพันธ์กฐินภายในประเทศนะคะที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
พิธีทอดกฐินสามัคคี ณ วัด หรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีกำหนดการดังนี้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดพิธีทอดกฐินสองแห่ง ได้แก่ หนึ่ง ธุดงคสถานลุ่มน้ำฝาง จังหวัดเชียงใหม่ สอง ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันเสาร์ที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดพิธีทอดกฐิน สิบสาม แห่ง ได้แก่ หนึ่ง ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา สอง ธุดงคสถานล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ สาม วัดกิ่วลม จังหวัดเชียงใหม่ สี่ วัดหนองไผ่ล้อม จังหวัดปราจีนบุรี ห้า ศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิช จังหวัดราชบุรี หก ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ เจ็ด ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนนทบุรี แปด ธุดงคสถานอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง เก้า ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี สิบ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี สิบเอ็ด ศูนย์ปฏิบัติธรรมศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ สิบสอง ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วโกลก จังหวัดนราธิวาส สิบสาม ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วมงคลสกลนคร หนองหาน จังหวัดสกลนคร วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดพิธีทอดกฐิน ยี่สิบสอง แห่ง ได้แก่ หนึ่ง วัดเมืองคง จังหวัดศรีสะเกษ สอง ธุดงคสถานชุมพร จังหวัดชุมพร สาม ศูนย์อบรมเยาวชนสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ สี่ ศูนย์อบรมเยาวชนชัยนาท จังหวัดชัยนาท ห้า ศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ หก ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา เจ็ด ธุดงคสถานแก่นตะวัน จังหวัดขอนแก่น แปด ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดตราด เก้า ธุดงคสถานเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี สิบ ศูนย์อบรมเยาวชนวังเจ้า จังหวัดตาก สิบเอ็ด ธุดงคสถานนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ สิบสอง ศูนย์ฝึกอบรมพุทธบุตรนานาชาติ จังหวัดปราจีนบุรี สิบสาม ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิบสี่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี สิบห้า ศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง จังหวัดพัทลุง สิบหก ศูนย์ปฏิบัติธรรมดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ สิบเจ็ด ธุดงคสถานห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ สิบแปด ศูนย์ปฏิบัติธรรมโพธาราม จังหวัดราชบุรี สิบเก้า ธุดงคสถานร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ยี่สิบ ธุดงคสถานอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ปฏิบัติธรรมหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู และ ยี่สิบสอง ศูนย์อบรมเยาวชนตาพระยา จังหวัดสระแก้วครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญกับท่านผู้มีบุญทุกท่านมาณโอกาสนี้นะครับ สาธุ
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ Boon News ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ โดยทุกท่านนะคะสามารถรับชมได้ที่ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ดี สแลช ห้า Meeting ไอ ดี ค่ะ เก้าแปดสาม แปดศูนย์หนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งเก้าเก้า และ Passcode ศูนย์เจ็ดสอง ค่ะ และยังสามารถดูทบทวนใน YouTube นะคะที่ช่องข่าว Boon News ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถติดตามรับชมได้ทางสถานี จี บี เอ็น ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนาโชติและทีมข่าว Boon News ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ